มาที่ข้างบ้าน พริกนี้เราก็ตัดไปแล้ว เพราะว่ามันแดงนี่ มันแดงแล้ว เห็นไหมมันแดงสุดเลย แต่ว่าถ่ายไม่ชัดเจนนะอันนี้ส้มอยู่นะอันนี้เป็นส้มๆอันนี้ก็เริ่มสุกแล้ว อันนี้พริกหวานแดงแล้ว อันนี้เป็นลูกเก่าแดงแล้วแต่อันนี้ ลูกที่ออกมาใหม่มันก็ยังเขียวอยู่ ที่สีแดงสดอันนี้ผักชีลาวอันนี้เราซื้อแบบต้นมาปลูก ต้นเลย ที่หน้าบ้านก็มีแตงกวาและถั่วฝักยาวโอ้โหดูดิ แตงกวามันไปพันกับธงจนธงมันขาดเลยโอ้โห ดูดิแตงกวามันไปเลื้อยกับธงธงขาดเลยธงสีม่วงๆขาดเลย เห็นไหม อันนี้หมากต้นหมาก อันนี้มะเขือพวง ไม่รู้เป็นอะไรทำไมต้นงอเนี่ย เนี่ยมะเขือพวงอันนี้ก็มะเขือเทศนะ ใบเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วหูมะเขือเทศพันธุ์เขาใหญ่นะเนี่ยหูใบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย ใบเริ่มใหญ่ขึ้น นี่พริกสวยมาก เดี๋ยวให้ถ่ายนี่ชัดเจนหน่อยๆแล้ว มันก็ชัดเจนอยู่อันนี้ก็ โอ้โหตรงนี้มี3ลูกเลย นี่พริกอะไรก็ไม่รู้ พริกนี้เหมือนพริกอันนี้เลย อันนี้ปลูกพริกใหม่อันนี้พริกหยวก ปลูกมาตั้งแต่เมื่อวันอังคารเนี่ยพริกหยวกยังไม่ออกนี่ มันยังไม่ออก ทีนี้แตงร้านเราเพาะในตะกร้าขนมจีน ในต้นข้าว อันนี้ไม่ใช่ต้นข้าวอันนี้กระเทียมนะ อันนี้ต้นกระเทียมไม่ใช่ต้นข้าว ส่วน เนี่ย พวกเนี้ย เนี่ยที่เรียงอยู่เนี่ยต้นข้าว อันนี้กระเทียมอันนี้ต้นกระเทียม นั้นก็แตงร้านโอ้หัวหอมก็ปลูกด้วย อันนี้ถั่วฝักยาวนะ โอ้ โอ้โหดอกพริก งามมาก ซื้อแบบต้นมาปลูกนี้ได้เพราะเมล็ดมาตั้งหลายปีกว่าจะงอกแล้วโตขนาดนี้นะ ซื้อแบบต้นมาปลูก นี่มะเขือไข่เต่าดาว มะเขือไข่เต่าดาวไม่รู้ใช่มะเขือไข่เต่าดาวหรือเปล่าแต่ต้นก็ตายแล้วอันนี้ต้นมะเขือเทศสีดา นี้ต้นเหี่ยวเราก็ตัดกิ่งแต่ว่าบ้านเราอ่ะไม่มีสมุนไพรแม่แมง มันก็เลยไม่แตกใหม่ดูดิ แล้วตัดจนไม่มีใบเหลือเลย นี้มะเขือไข่เต่าดาวยังเป็นอยู่กิ่ง ต้นมะเขือไข่เต่าดาว ต้นมะเขือไข่เต่าดาวกิ่งนี้ยังเป็นอยู่แต่ว่ากิ่งแต่ว่าต้นอื่นคือ ตายหมดแล้วถูกขิดแต่อันนี้ มันก็รอดหน่อยๆนะ นี่พริกหยวกอันนี้ผักชีลาวเดี๋ยวเราจะตัดดูอันนี้มะเขือพวงอันนี้มะเขือเปราะ หรือมะเขือยาวเนี่ย ไปก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว จากที่วันก่อนมันยังต้นเล็กนี่มะเขือเทศสีดาอันนี้มะเขือไข่เต่าดาวพริกหยวกผักชีลาว แล้วก็พริกว่าเราปลูกเยอะแยะเลยอันนี้พริกหวานพริกนี้ก็เป็นและนี่ดอกเก่า โอ้ เชื้อราหรือเปล่า ไม่ใช่นะเราต้องเอาออกแล้ว เอาออกแล้วโอ้โห มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยต้องทิ้ง บ้านเราปลูกพริกเยอะนะ นี่พริกสวยมาก แตงกวาบ้านเราทำไมมันไม่ค่อยเป็นสงสัยเราไม่ได้ผสมเกสรดอกตัวผู้กับดอกตัวเมีย บ้านเราปลูกมะเขือพวงแล้วก็เปิดให้สีดาแล้วก็พริกหยวกแล้วก็ผักชีลาวแล้วก็ เราก็บ้านเราก็ปลูกพริกเยอะแยะ มาทางนี้อีกครั้ง อันนี้ต้นกระเทียมนี่ เรายังไม่ถอนไปเก็บกินหรอกนะ นี่กระเทียม ส่วนพวกนี้ ต้นข้าวแต่ว่าเราไม่ใช่ชาวสวนหรอกแต่ทำไมหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมบ้านเรามีต้นข้าวเพราะว่า เราโรยแกลบแล้วมันก็งอกเป็นต้นข้าวนี่ เราโรยแกลบมันก็งอกเป็นต้นข้าว โอ้ย พริกก็ร่วงอีกร่วงไปที่แกลบเดี๋ยวไปล้าง สดหน่อย สดสดโอ้ สดสดสวยสวย โอ้แอร์โอ้โห โอ้ยตรงนี้มีต้นอะไรงอกเต็มเลยอ่ะโอ้ยนี่มันต้นโหระพานี่โหระพาหรือเปล่า เราปลูกโหระพาไว้ด้วยแล้วเขาก็อยู่หน้าบ้าน ก็ เดี๋ยวไปหน้าบ้าน อันนี้ที่ปลูกไว้ในถุงนี้ก็คือต้นขึ้นช่ายอันนี้ก็น่าจะเป็นต้นหอมอะไรเนี่ย ต้นหอมนี่หรือเปล่า อ๋ออันนี้ต้นหอมแบ่งหรือเปล่าแล้วอันนี้เป็นขึ้นช่าย นี่หอมแดง มาอันนี้คะน้าคนมาจากตรงนั้นตรงใกล้ๆกับต้นใบก้ามปู และตรงนี้วันก่อนมันยังเคยเป็นต้นพริกแต่ว่าต้นพริกตายแล้วนะ ก็เริ่มดอกเข็ม โอ้พริกนี่มันรู้สึกแบบเหมือนจะแตกๆนะมันนุ่มๆ โอเคเมื่อกี้มันตกเราเก็บมา โอ้โหพริกนี้ก็น่าจะเผ็ดอยู่นะ นี่พริกโอ้โห อันนี้ พริกนี้เก็บมาจาก ต้นนี้นะไม่ใช่ต้นอื่นนะพริกนี้เก็บมาจากต้นนี้นี่เห็นไหม ก้านที่ ไม่มีพริกไหมนี่ไม่ใช่ก้านที่มันติดดอกนะนี่ไม่ใช่ก้านที่มันติดดอกแต่ว่าเป็นก้านที่มันติดเป็นเม็ดพริกแล้วนี่แล้วก็ตัดเพราะว่ามันแดงและกลัวพริกจะเน่า นี่พริกเหมือนกันโอ้ ลุกลุกมาก อันนี้แตงโมหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ ดอกแก้วเดี๋ยวให้ไปดูคอมเพรสเซอร์หลังบ้าน คอมเพรสเซอร์หลังบ้าน โอ้นี่ไงคอมเพรสเซอร์ หลังบ้านติดแอร์ไหม